มาทุกคนวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ใหม่นะก็คือการแบกแรงคนในย่านคนชิลนะทุกคนโอเคไปดูกันเลยนะเว้ยไปโอเคเร็วกว่าที่คิดนะทุกคนตอนแรกผมนึกว่ามันจะนานกว่านี้นะโอเค ผมแบกแรงค์สี่สี่คนเนี่ยคนชิลแล้วกันผมบอกเขาก่อนผมแบกเอง ครับ เกมนี้นี่เป็นไง กดเลยนะทุกคนไป ผมแบกเองผมพูดเลย เดินมาแล้ว โอ้บ้าไม่ล็อกโอ้โหเจริญนะทุกคน เขาไม่โผล่เลยว่า ผมว่านะทุกคนคลิปนี้ผมต้องตัดให้กับมันกระชับมากๆนะเพราะว่ากว่าจะเจอแต่ละคนมันโคตรยากนะโอ้ยเพื่อนเราดาว กำลังไปเพื่อน
First blood.
อยู่ไหน แล้วไหนนู่นโอ้โหโคตรเยอะอุ้ยทุกคนระเบิดเฮ้ย ถึงด้วยเหรอวะผมว่าระเบิดจะไม่ถึงนะ ถึงด้านหลังนั่นไงทุกคน
Double kill.
โอ้ย อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเกมนี้ผมต้องตัดให้มันกระชับมากๆเลยนะเพราะว่าผมดูทรงเนี่ยน่าจะ สามสิบนาทีอะถ้าผมไม่ตัดให้มันกระชับนะทุกคน <laughs> อุ้ยด้านบนด้านล่างนี่นี่ไง นี่ไงเต็มหัวนะทุกคน สวย
First blood.
โอ้เดี๋ยว โอเคตรงไหนอีกเพื่อน มึงหาอะไรทุกคน ไม่มีตรงไหนตรงนี้เหรอมาดิ โคตรเจ็บสวย ลูกซองเลยอ่ะสเปซผมว่าซองควงนะทุกคน
Double kill.
<laughs> โอเคทิ้งคาตานะไป สองต่อสองทุกคนตอนนี้ คนอยู่ไหนวะ ไอ้วอลนี่ก็ไม่มีไอ้นี่ไง มาดิ เก็บสามแล้วปะเนี่ย
Triple kill.
โอเค สุดท้ายทุกคน ผมวิ่งหาเลย ตรงไหนเพื่อน เอาตรงนี้เหรอ ตรงไหน เอาไม่มี ตรงไหนเอาด้านหลัง โอ้โหทุกคนผมไม่เห็นผมเห็นเพื่อนยิงฝั่งนี้นะผมก็เลยหันมายิงตามโอ้ไม่มีเฉยเลยว่า อะไรครับเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมีคนนะทุกคนนั่นไงจริงด้วยวะ ใช่ปะเสียงฝั่งนี้นี่นี่ไง มันปาระเบิดแล้วเพื่อนงั้นหัวเลย นี่ไงไม่ต้องเสียเวลาปาระเบิดนะ
First blood.
โอเค เพื่อนเขาอยู่ไหนกันไม่รู้นะทุกคน สวย แล้วนี่ไง ยิงเลยเพื่อนตรงไหน ไม่มีอย่าบอกว่าเพื่อนหรอกนะไม่ใช่สินี่ไง โคตรเจ็บเพื่อน ไม่ใช่โคตรเจ็บเปิดตรงไหนให้เพื่อนนะ อุ้ยฝั่งนู้นนะทุกคน เอาระเบิดไป แล้วเฮ้ยโดนไหมวะ เฮ้ยไม่โดนอุ้ยหน้ามาดิ เฮ้ย โหเกาะสามปะเนี่ย อู้มาดิ มาไปกันไปเลยนี่ไงไปกันไปเลยนะ สุดท้ายฝั่งไหน ขอพันยาก่อนนะทุกคน
Kill.
เหลือครึ่งหลอดว่ะเฮ้ยสามต่อหนึ่งเอ้า ตรงไหนตรงนี้ สวยเพื่อนเต็มหัวเลยว่า ไอ้เพื่อนดาว ไหนอะด้านล่างนู่นเลยเหรอวะ อ๋อเขาอยู่ฝั่งนู้นครับทุกคน
First blood.
ถึงไหม ไม่ถึงอีก โอ้โห ฝั่งนี้ก็ดาวว่ะทุกคน โอ้โหแต่ว่าเนี่ยสองสี่ อุ้ย โอ้โหเขารู้จังหวะว่ะ เจริญแล้วนะทุกคน อุ้ย โอ้ย เล่นยังไงเนี่ยเพื่อน เอ้าโหทุกคนหนึ่งสี่แล้ววะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพื่อนหนึ่งสี่เลยเหรอ โอ้ เอ็ม พี ไฟ สามผมแตกแน่ๆเลยว่ะ โคตรเสียดายเลยว่ะทุกคน เอ็ม พี ไฟ สามผม แล้วนี่ไง โอ้โหรูดไม่เข้าเลยครับทุกคนแต่เขาดาวอยู่
Triple kill.
โอ้โหเสียดายเลยทุกคน เอ็ม พี ไฟ สาม โอ้อะไรวะเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยครับทุกคนความหวังของผมเนี่ยอยู่ที่เบอร์สามนะถ้าเบอร์สามดาวเราเนี่ยเราก็อาจจะแตกนะทุกคนแต่ถ้าเบอร์สามดาวช้าเนี่ยโอ้โหนั่นไงทุกคน เบอร์สามเพื่อนนะคือความหวังนะ เลยแล้วทุกคน โอ้โห ผมพูดไม่ทันขาดคำนะ ออกฝั่งนู้นครับทุกคน ด้านล่างนี่ไม่มีนะ
Blood.
หรืออยู่อีกฝั่งวะทุกคน ไม่มีเหมือนกันว่ะ อยากจะอ้อมนะทุกคน เบอร์หนึ่งเพื่อนโอ้ไม่ใช่เบอร์สี่ โอ้โหเล่นยากแล้วว่ะทุกคน เกมตึงจัดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเค ชุบได้อยู่ทุกคนสองสี่นะ
Double kill.
ไหวไหมวะทุกคนถ้าเป็นซองยาวนี่น่าไหวอยู่แต่ซองไปนัดไปผมเชื่อใจซองไปนัดนะ โอเคคนละฝั่งเลยเพื่อนโอ้ยไงโอ้โหใกล้เกิน เพื่อน ผมไม่โดน โอ้โหปืนสามกระบอกจ่อผมคนเดียวนะทุกคนโอ้โห เออเขาซ้ำศพไปวะทุกคน <laughs> ปืนสามกระบอกจ่อผมคนเดียวเพื่อนใครจะเล่นด้วยน่ะ เฮ้ยระเบิดอะไรระเบิดควันเหรอ โอเคอุ้ยเพื่อนระวัง ไฟดาวสองสวย ตรงไหนไม่รู้ที่รู้คือผมชุบเพื่อนกันนะ โอเค ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ปาระเบิดให้นะไม่รู้เขายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคนฝั่งนู้นนะเอาไป
First blood.
เขาแตกหมดแล้วโอเคไปเลยนะทุกคนหลังเฮ้ย เอาทุกคน
Kill.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยผมตั้งไอ้วอลแล้วเขาทะลุมาอีกแล้ว โอ้โหทุกคนอุตส่าห์มาอย่างดีเกมนี้นะ ถ้าผมตั้งไอ้วอลแล้วเขาชอบทะลุมาทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย ผมขอแก้มืออีกตานะทุกคนว่าแบบโอ้โหเมื่อกี้ตั้งไอ้วอลแล้วเขาทะลุมาเฉยเลยว่าอะไรวะน่า <laughs> ปืนมาแล้วนี่ไง ไม่เข้าหัว มันไม่โดน สวย โอเคติดตามไม่เป็นครับทุกคน
First blood.
โอเค ตรงไหนอีกอะ น่าจะด้านในทุกตัวเลยวะ น่าใช่ทุกคน ไหนเพื่อนอุ้ยนี่ไง โอ้ฝั่งนี้ก็มี ไฟเข้าหัวมาดิ อ่าเป็นคนแบบนี้ผมชาร์จเลยนะอู้เดี๋ยว สวยสุดท้ายทุกคนนี่ไง เฮ้ย เรียบร้อยเก็บสองนำหนึ่งศูนย์แล้วว่า เฮ้ยไม่มีคนมาเลยโอ้ทุกคนพ่อมาครับทุกคนหนีเมื่อกี้พูดเลยไม่เห็นนะโอ้โห โอ้โหสี่ตัวเมื่อกี้จะบ้าตายทุกคนโอ้ยนี่ไง เอ้ยไม่โดนไม่เข้าหัว สวยดาวหนึ่ง ยิงสองทุกคน ครับ โอ้โห ยิงหัวไม่เดียวเลยว่า สวยเพื่อน ชุบได้นะ
Triple kill.
เฮ้ย ต้องยิงหัวหมดเลยเหรอ เฮ้ยโคตรตึงทุกคน นี่สินะแรงแดงที่แท้จริงนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นตัวเลยว่ะ ไปไหนกันนะ โอเคเราเก็บไอ้เตานะทุกคนเพิ่มมีไอ้วอลให้เรานะ สวยไม่มีไอ้วอลเลยนะทุกคน มา อุ้ยด้านบนโอ้โห เม็ดเดียวเม็ดเดียวตลอดเลยว่าอะไรวะเนี่ย เพื่อนชุบได้นะเพื่อน โอเคเขาน่าจะวิ่งมาชุบอยู่มั้งทุกคนมั้งนะ เพื่อนชุบได้นะ สวยเพื่อนวิ่งมาแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้สองต่อสองครับทุกคนโอ้โหสองหนึ่งละ มา สองสองทุกคนโอเคสองสามละเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกลับไปกลับมานะ โอเค ยังไม่โดนโอ้โหนั่นไงผมไม่มีเกาะทุกคนมันสู้ใครไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย สวยเพื่อนเก็บสี่โชว์ไป สวย
Double kill.
อือหื อ เรียบร้อยคนโดนนำแล้วว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพื่อน ยิงได้เนี่ยคนเจ็บ โอเค ยิงหัวคมกันคักโพด เฮ้ยมาแล้วทุกคนตรงไหนด้านในนี้ปะ โอเค เพื่อนมานั่งแคมป์กับเราเฉยเลยว่ะโอ้ยพวกเรากระจุกกันตรงนี้สี่ตัวเลยว่ะทุกคนถ้ามีระเบิดนี่แตกหมดเลยเนี่ยมา ไม่มี ไม่มีคนนะไม่ใช่ไม่มียิงไม่โดนนะ มาดิเข้าหัว มาดิ ไม่แตกได้ไงวะทุกคนเข้าหัวเลยนั่นน่ะ มาระเบิดไป เฮ้ยหลังก็มี มา นี่ไงเต็มหัวนะ โอเค ตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหนทุกคน โอ้โห ผมยิงแล้วทุกคนผมยิงโดนตลอดนะนี่เป็นไงแตกปุ๊บทีมชนะเลยนะทุกคน โอ้โหเกมจงใจวะเนี่ย <laughs> ผมปาระเบิดช่วยเพื่อนได้ไหมวะ หรือจะวิ่งไปยิงดีทุกคน พอต้องวิ่งไปยิงนะ เย็นเพื่อนกำลังไปสวย เข้าหัวอู้เดี๋ยว ดาวหนึ่งมาดิ โอ้เดี๋ยว มีไงดาวสอง สวยครับทุกคนสวย เก็บของทุกคนของไม่ค่อยมีนะตอนนี้ เฮ้ยลูกซองศูนย์เก้าสิบแปดเลยว่ะ <laughs> เพื่อนเราโดนยิงจากตัวไหนวะทุกคนเอาฝั่งนี้คนเจ็บมาดิ คนเจ็บไม่เจ็บหรอกทุกคนพูดไปงั้นแหละ
Blood.
เอาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหดอกละเจ็ดทุกคนปืนระยะกลางนะฝั่งนี้เพื่อนสองตัวเลย โอ้โหผมช้าเลยแล้วกันนะทุกคนมาสตมาเพื่อนเฉิดฉายหน่อยวะ เป้งเป้งไม่โดน เป้งเป้งไม่โดนโดนแต่ไม่แตก เอ๊บ เป้งโอ้โห สวย สวยทุกคน นี่เป็นไงผม เอ็ม วี พี ว่ะตอนเนี้ยโคตรตึงนะเอออย่างน้อยเราแก้มือได้ไปทุกคนแล้วตอนนี้ทุกคนผมดูเวลาเมื่อกี้นะแบบยี่สิบนาทีแล้วทุกคนผมอัดมาคลิปเดียวเนี่ยก็ต้องรีบแล้วทุกคนผมไม่มีเวลาทำอะไรนะโทรศัพท์ผมก็ร้อนแล้วทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าไงนะฝนก็กำลังจะตกแล้วทุกคนโอเคขอตัวไปเล่นอีกเกมหนึ่งก่อนนะเฮ้ยสิบแปดดาวเลยว่ะขึ้นสองดาวปะ น่าใช่ทุกคนใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ที่รู้คือเจออีกเกมทุกคนผมต้องรีบละนะ มาทุกคนน่าจะได้เล่นแล้วนะเอาขี้เกียจค่อยเล่นเอ้าอะไรวะเนี่ยเพื่อน เอ้า โอ้โหทุกคนผมยังไม่ทันพิมพ์อะไรเลยว่าโอเคหาต่อเลยทุกคนไม่มีเวลาละจะเล่นแต่ว่าเพื่อนผมหามาโคตรนานแล้วทุกคนประมาณสามสี่นาทีแล้วมั้งเนี่ยเผลอๆเป็นสิบเลยนะ <laughs> โอ้กว่าจะได้โอเค ไม่สี่ไหมครับผมแบกเอง โอเค โอ้ยเขาก็ตึงอยู่นะทุกคนโคตรตึงเลยว่ะดูอะ เล่นเล่นโอเค กว่าจะได้เล่นนะทุกคนไปผมกดเลย เสียงอยู่ด้านล่างเหรอวะ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย โอ้โหโอ้เดี๋ยว ผมผมพลาดว่ะ เฮ้ย โอเคได้อยู่ทุกคนเฮ้ย โอ้โหยังไม่ทัน อะไรครับเนี่ยเพื่อนประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่ซ้ำรอยสิเพื่อน ไปไปเคียวฟัน เป้งเป้งสวยโอ้โหหนึ่งต่อสองไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ คนนี้งั้นหอมคมเลยนะ ขอโทษเพื่อนก่อนนะทุกคน
ขอโทษ
โอ้เสียดายว่ะ งั้นหัวโชว์ไปเพื่อนเป้งไม่โดนเป้งเป้งมาดิเป้ง เป้ง ไม่เสียงซ้ายใช่ปะ ผมฟังเสียงหลอน หลอนเลยทุกคนดูทรงละ <laughs> โอ้ยไงเสียงซ้ายจริงด้วย เฮ้ยดาวหนึ่ง เฮ้ยคาตนะ มาดิ เพื่อนจุกได้อยู่ทุกคน โอ้โหไม่ไหวนะ อ่ายิงซ้ำทุกคนอะไรวะเนี่ย โอ้โห อืม ไม่มีเสียงเลยว่าตั้งไอ้วอลแรงโดนอย่างทุกคน อะไรครับเนี่ยโอ้ เป็นไปเพื่อนสองต่อสี่โหหนึ่งสี่แล้วคนตอนเนี้ย จัดไป โชว์สเต็ปนะทุกคนหนึ่งต่อสี่อะไรงี้ ให้ทุกคนปล่อยศาสตร์มันจะซ้ำรอยสองตาเลยหรือว่าทุกคนรายการใหม่นะเว้ยผมที่โหลเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อนนี่รายการใหม่นะให้เกียรติผมหน่อยรายการใหม่เนี่ย <laughs> โอเคหนึ่งต่อสี่ทุกคน มาถ้าเพื่อนเราเก็บสีได้ผมเปิดหน้าเลยผมพูดจริงแค่นั้นแหละอ่ะ อยากเปิดหน้าว่ะเฮ้ยอยากเปิดหน้าว่าจะให้หน่อยดี เอ้ยตรงเสานี่ปะนี่ไง ไปไป ไปเข้าหัว เฮ้ย สวยดาวหนึ่งครับทุกคน เอ้ยมาแล้วเพื่อน โอเคไม่ได้เปิดหน้าแล้วเสียดายว่ะ <laughs> มันเป็นไปได้ยากนะคนในแบบในแรงแดงนี้นะหนึ่งสี่มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกป่ะ โอ้โหไม่โดน โอ้โหไม่เข้าหัวว่ะอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ก็มี จะเลยนะทุกคนผมโดนล้อมอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนโดนล้อมจริงดิ โอ้โหมันเปิดไม่แตกอีกทุกคน โอ้โหไม่รอดแล้วทุกคนนั่นไง ผมโดนล้อมอ่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยสี่คนอยู่ที่ผมโอ้
First blood.
เกินนะ แต่ไปเพื่อนเหลือคนนี้อีกแล้วทุกคน <laughs> ผมว่าผมต้องไปกับคนนี้บ้างแหละเฮ้ยเพื่อนใจเย็น เพราะผมต้องไปกับเบอร์สี่บ้างนะทุกคนเผื่อจะรอดอะไรกับเขาบ้างนะ เออไม่รอดตลอดเลยอะเบอร์สี่ เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวคนหนึ่งสี่หนึ่งสี่
Double kill.
<laughs> มันยากอย่างนี้นะคนหนึ่งสี่เนี่ยอ๋อซ้ำศพเลยวะ เฮ้ยหลังอุ้ยยังไง โอ้โหทุกคนยิงโคตรคมเลยว่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยผมตายคนแรกอีกแล้วทุกคน
First blood.
ผมมาแบกจริงเลยวะเนี่ยรายการใหม่ผมโอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย ไปสามต่อสี่เพื่อนขอโทษ <laughs> เราดาวแล้วว่ะ ซ้ายมือเพื่อน สวย ครับเฮ้ยไง เฮ้ย เป้งเป้งเป้งเฮ้ย ชุบเพื่อนสิเพื่อนชุบเพื่อนได้ โอ้ยคนผมทำใจด้วยป่ะเพราะต้องมีรอบแก้นั่นไงไปทุกคนไปแก้ตัวกันเลยนะรอบนี้อ่ะโอเค รอพี่เราก่อน นะเพื่อนแบตจะหมดแล้วนะ โอเค ไว้ใจผมเพื่อนไว้ใจผมเดี๋ยวผมพิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะ ไว้ใจเรานี่เป็นไงโอเคไปเจอกันในเกมนะทุกคน มาทุกคนผมวิ่งไล่เลยนะเขาดาวหนึ่งละ มาดิเฮ้ยเคียว โอเคสวย โอ้เดี๋ยวอุ้ยด้านหลัง ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้อัดตอนเขาดาวตัวแรกนะคนเพราะว่า เขาเรียกว่าพื้นที่ผมเต็มนะผมก็เลยออกไปลบคลิปมาแล้วก็เข้ามาเขาก็เหลือสามคนแล้วนะทุกคนขอโทษด้วยนะเออด้านล่างด้านล่างด้านหน้าเออด้านล่างอะไรวะอู้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยลิ้นพันไปหมดเลยว่าผมรีบแล้วเนี่ยคือจะเล่นให้มันจบให้เร็วที่สุดทุกคนก็หวังว่าจะชนะนะเว้ยมันจะไม่ได้มีรอบแก้ตัวนะทุกคนโอเคเพราะว่าตอนนี้แบตผมก็หมดเครื่องก็ร้อนมากๆแล้วทุกคนหิวข้าวก็หิวแล้วตอนนี้เนี่ย โอเคเขาลงแล้วว่ะ เฮ้ยสวย เฮ้ย ไม่เข้าหัว จะเลยนะทุกคนแล้ว โอ้โห เขาไม่โผล่เลยว่ะทุกคน โอ้เขาเห็นผมพันยาเลยเนี่ยเจริญละ เราไปช่วยเพื่อน โอ้โหสองสี่ มา
First blood.
โผล่ไหม โอ้โหเม็ดเดียว เม็ดเดียวเน้นๆนะทุกคน ให้ผมเม็ดเดียวเลยว่าอะไรวะเนี่ย จะไปเพื่อน มือสีโชว์ซะเอ้ยไง นี่ skill โคตรโกงเลยว่ะทุกคน skill โดรนเนี่ยว่าต้องหามาใช้เลยนะ เฮ้ยแต่ว่ากับหลัง มาแล้วเพื่อน ขนาดยาของใหญ่ยังไม่ทันนะทุกคนโอ้โหปืนสามกระบอกนะ นะครับทุกคน ไม่เข้าหัวเลยว่ะ เออเพื่อนไม่เข้าหัวบ้างดีมันจะเป็นอะไรไปนะ เออไม่ควรจะเข้าหัวให้ผมนะ โอเคสวย โอเค สองต่อสี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะโอ้โหพันยาไม่ทันว่ะด้านหน้าเพื่อนด้านหน้าเพื่อน ผมยังเปิดตำแหน่งให้เพื่อนก่อนนะ เราขอก็แห้งแล้วทุกคน สวยโคตรเจ็บเพื่อน เจ็บจริงเจ็บจัดเจ็บจริงมาดิ สวย double kill ไปนะ โอเค เอ็ม พี ไฟสามทุกคน โอ้โหโคตรรัวทุกคนโคตรรัวมาดิ อย่างรัวเลยว่าถึงแม้ว่าระเบิดผมเนี่ย เอาไป อู้เดี๋ยว ผมไม่โดนอีกแล้วระเบิดผมฟอร์มตกแล้วเนี่ยสวยเพื่อน เฮ้ย สวยดาวหนึ่งดาวสองแล้วทุกคน เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราชุบเพื่อนทุกคนขอพันยาวหนึ่งกล่องก่อนนะ เอ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ชุบได้ชิวๆเลยครับทุกคน
Blood.
เออเดี๋ยว สวยคนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ น่าจะซ้ำเขาได้อยู่คนแล้วก็ผมมีปืนลูกซองนะ โอเคทอมสันนะ สุดท้ายอยู่ไหนเพื่อน อ้าวด้านหลังอยู่เหรอ โอ้ทุกคนผมฟังเสียงไม่ค่อยดีเลยว่ะเกมเนี่ยเพราะฝนมันเริ่มตกแล้วทุกคนตอนเนี้ยทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าผมพูดในผ้าห่มนะ <laughs> เป็นไงโคตรสู้ชีวิตเลยว่ะแต่สุดท้ายแล้วมาโอ้เสียงแหบแล้วว่ะ ดูหน้า โอ้ยังไม่ทันหมดทุกคน เดี๋ยวเราต้องคุมด้านบนให้เพื่อนนะ ไม่รู้เขาจะขึ้นมาไหมทุกคน ไม่น่าขึ้นว่ะผมว่า ลงไปช่วยด้านล่างดีกว่าทุกคน นั่นไงผมว่าละลงไปช่วยด้านล่างดีกว่านะ โอเค ลงไปเพื่อนตรงไหน ผมไม่เจอเลยว่ะฝั่งนู้นนะทุกคน กลางไปเพื่อน นี่ไง ลูดไปสวยรีบปั๊มทุกคน
Blood.
โอเค ในฝั่งนี้ได้เดี๋ยวเจอกันเพื่อน ไม่เข้าหัวอีกแล้ว สวยสุดท้ายครับทุกคน เข้าหัวแล้วมาดิ โอ้โหเกมสุดท้ายเข้าหัวจะจัดเลยว่ะแต่ไม่แตกนะ เป้งเป้งเรียบร้อย triple kill นะทุกคน โอ้กว่าจะได้ทุกคนคอนเทนต์ใหม่ผมเนี่ยเปิดมาแบบอะไรไม่รู้ทุกคน โอ้อยากจะแบบพาเขามาได้ดาวกลายเป็นแบบพาเขามาแบบดาวเท่าเดิมอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เหมือนแบบพาเขามาเสียเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่แต่ดาวผมเพิ่มนะทุกคนเออสิบเก้าดาวรู้ว่า โคตรตึงนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปเนี่ยผมดูละสี่สิบสี่นาทีแล้วทุกคนที่ผมอัดเนี่ยผมดูเวลาที่อัดเนี่ย <laughs> โคตรนานทุกคนคลิปผมแต่ละวันเนี่ยมันจะนานขึ้นเรื่อยๆนะโอเคผมไม่พูดอะไรละ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ยทุกคนถ้าใครยังยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยรบกวนกดให้ผมหน่อยนะโอเคขอชมเพื่อนกันนะทุกคนไหนก็ตาสุดท้ายละ เป็นไงแปลกไหมฮ่า ก็นั่นแหละทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็รบกวนกดให้ผมหน่อยนะทุกคนไม่ใช่เวลาไม่ถึงห้าวินะเว้ยในการกดเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคน